ใจที่บริสุทธิ์มันจะทำให้เรา ได้ยินเสียงของพระเจ้าปราศจากคลื่นรบกวน พระเยซูบอกว่าบุคคลผู้ใดมีใจบริสุทธิ์ ผู้นั้นก็เป็นสุขเพราะว่าเขาจะได้เห็นพระเจ้า นะในมัทธิวบทที่5ข้อที่8หากเรามีใจบริสุทธิ์ ที่เราจะเป็นสุขกับความชัดเจนของการสำแดงของพระเจ้า เราจะได้เห็น แผนการของพระเจ้าในชีวิตของเราอย่างชัดเจน เราจะไม่รู้สึกไร้จุดหมายหรือว่าสับสน เราจะรู้ด้วยว่า ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าที่จะให้เรารู้สึก อยู่ในการฟ้องผิด นะ1 ยอห์นบทที่3ข้อ 21 ถึง 22 ยืนยันว่า ท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าใจของเราไม่ได้กล่าวโทษเรา เราก็มีความมั่นใจ นะและเราขอสิ่งใดก็ตามเราก็จะได้สิ่งนั้นจากพระองค์ เพราะเรานะคะ เฝ้าคอยรับคำแนะนำหรือคำเตือนจากพระเจ้าดำเนินตามแผนการที่พระเจ้ามีต่อเรา และปฏิบัติตามสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ ถ้าจิตสำนึกของเราไม่ได้กล่าวโทษเราเราจะสามารถรับเอาสารที่พระเจ้ากำลังส่งมาถึงเรา ถ้าการไม่เชื่อฟังเป็นสาเหตุทำให้ จิตนะคะวินิจฉัยของเราถูกบดบังแสดงว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะกำจัด สัญญาณรบกวนนั้นออกไปจากเครื่องรับของเรา การที่จะมีใจที่บริสุทธิ์จากพระพักตร์ของพระเจ้าได้นั้น เราต้องให้พระคริสต์สถิตอยู่ภายในเราและกระทำให้ความปรารถนาของพระองค์เป็นความปรารถนาของเราด้วย นะ สิ่งที่ข้าพเจ้าได้เขียนเอาไว้ในตอนต้นนะเกี่ยวกับการได้ยินเสียงของพระเจ้าพระเยซูตรัสว่า จงเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่ท่านฟังให้ดี ท่านจะตวงนะด้วยทนานอันใด นะคะ ก็จะทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นทั้งจะเพิ่มเติมให้แก่ผู้ที่ฟังแล้วในมาระโกบทที่4ข้อ24เราจะต้องเลือกฟัง นะเลือกฟังด้วยในขณะที่เรากำลัง แสวงหาพระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า ในยุคสุดท้าย จะมีผู้ที่สอนเทียมเท็จ มากมาย เขาจะสอน ในสิ่งที่หลายคน อยากจะฟังเท่านั้น หลายคนเลยค่ะจะรวบรวมครูเอาไว้สอนในเรื่องที่เขาชอบในเรื่องที่เขาถูกใจ แล้วก็ฟังแล้ว รู้สึกสบายใจ เพื่อจะตอบสนองใจที่ปรารถนาของตนเอง และพวกเขา จะเลิกฟัง ความจริง และจะหันไปฟัง เรื่องที่เขาชอบ เรื่องนิยายต่างๆใน2ทิโมธีบทที่4ข้อ3ถึง4 เราไม่เคย แบบเหมือนกับว่า ผู้คนทรงที่ออกมาทำนายให้คนอยากรู้ ใช่ไหมคะ ความเป็นไปของตนเอง แบบเราไม่เคยเห็น เขาเรียกว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เยอะแยะแบบนี้มาก่อนใน ช่วงนี้ มันจะมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะในสื่อ ของลักษณะของการที่มันเป็นลักษณะเหมือนคนทรง คนทำนายนะมีรายการมากมายที่เผยแผ่ สารคดี เกี่ยวกับผู้คนทรงที่อ้างว่า พวกเขาสามารถ ติดต่อกับวิญญาณที่ล่วงลับไปได้ คนเหล่านั้นติดต่อกับวิญญาณที่ล่อลวง ซึ่งบอกความจริง เกี่ยวกับ เรื่องราวต่างๆแบบครึ่งๆกลางๆเสร็จแล้วก็ หลอกลวงพวกเขาในเรื่องของอนาคต พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า อย่าไปหาคนทรง หรือพ่อมด แม่มด อย่าเที่ยวค้นหา ให้ตนมลทินไปเพราะเขาเลย เราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าในเลวีนิติบทที่19ข้อ31และนี่คือพระบัญชาที่จริงจังมากๆการทรงเจ้าเข้าผี การทำนาย โชคชะตาราศี และการใช้เวทมนต์คาถา เป็นสิ่งต้องห้ามอย่างมาก ในพระวจนะของพระเจ้าพระองค์เตือนแล้วนะคะ ในยุคปัจจุบันนี้จะมีมากมายเลย พระเจ้าตรัสว่า พระองค์จะทรงหันพระพักตร์ต่อสู้กับผู้ที่หันไปหาคนทรง คนทรงเจ้าเข้าผีทั้งหลาย หรือเข้าไปหาพวกพ่อมดหมอผีเล่นชู้กับพวกเขาโดยติดตามเขาไป ลองดูได้ในเลวีนิติบทที่20ข้อ6ถึง7แต่ก็ยังมีคริสเตียนมากมาย ที่ชอบอ่าน คำเหล่านี้แล้วก็ดูหมอแล้วก็มัวแต่มานั่งนึกสงสัยว่า ทำไมนะ เราถึงไม่มีสันติสุขเลย มีหลายคน รวมถึงผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นคริสเตียนด้วยที่ได้เข้าร่วมพิธีกรรมซึ่งพระเจ้าได้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่สกปรกและชั่วร้าย คนเหล่านั้น ทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็คิดว่ามันไม่ผิดอะไรมากนักหรอกในพิธีกรรมเหล่านั้นน่ะ คนมากมายในโลก ศึกษาทิศทาง ของดวงดาวต่างๆก่อนที่จะตัดสินใจทำการใดแม้แต่เรื่องง่ายๆเช่น เอ๊ะ เราจะ ตัดผมวันไหนดี เราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นวันไหนดีดูฤกษ์ยาม และเมื่อเราศึกษาพระวจนะของพระเจ้า เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เรื่องเหล่านี้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบ เป็นเรื่องที่น่าเกลียดชังสำหรับพระเจ้า แม้กระทั่ง การสวมใส่ หรือการนับถือพวกเครื่องรางของขลังต่างๆก็ทำให้พระเจ้านั้นไม่พอพระทัยด้วยเช่นกัน ความเชื่อของเรา จะต้องอยู่บนพื้นฐานของพระวจนะพระเจ้าเท่านั้น อย่าเอาพระเจ้า ไปผสม ปนเปกับพระอื่นหรือสิ่งอื่นไปพร้อมๆกัน เราซึ่งเป็นผู้เชื่ออยู่ในพระเยซูคริสต์ ไม่จำเป็น จะต้องพึ่งพาในสิ่งเหล่านั้น เราสามารถวางใจในพระเจ้าให้พระองค์ทรงอวยพรเราได้ บางความเชื่อสอนให้นมัสการธรรมชาติ เช่น ดวงจันทร์ดวงดาวดวงอาทิตย์ก้อนหินต้นไม้ หรือสิ่งอื่น ที่พระเจ้าได้สร้างขึ้นมาพี่น้องคะบางคนก็เอาหิน มาร้อย นะคะ เป็นกำไลต่างๆนั่นก็เป็นการนับถือก้อนหินอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ คุณจะไปนมัสการ ดวงดาวทำไม นะคะในเมื่อพระเจ้าของเราก็เป็นผู้ที่สร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา คุณจะไปนมัสการก้อนหิน ทำมาเป็นก้อนๆเอามาร้อยเรียงเป็นกำไลบ้างอะไรบ้างทำไมในเมื่อพระเจ้าก็เป็นคนที่สร้างสิ่งเหล่านั้นขึ้นมา จากสิ่งเหล่านั้นในเมื่อเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าผู้ทรงปรารถนาจะนำพาชีวิตของเรา พระเจ้าต้องการให้เราเป็นหนึ่ง ในพระองค์ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงหวงแหนและเราควรจะเข้าเฝ้าพระเจ้าไม่ใช่เข้าหาสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง เป็นเรื่องผิดอย่างชัดเจนที่เราจะแสวงหาการนำพาจากสิ่งที่นอกเหนือจากพระเจ้า มันทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัย และเมื่อเราแสวงหาสิ่งเหล่านั้น ไม่มีใครที่จะแสวงหาสิ่งเหล่านั้นแล้วจะพบสันติสุขจริงๆ ความชื่นชมยินดีจริงๆและมีชีวิตที่มั่งคั่งบริบูรณ์นะคะพระเจ้าประสงค์ที่จะประทานให้หากเราคุ้นเคยอยู่กับการเกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นหรือในลักษณะนั้นมาก่อน ข้าพเจ้าขอหนุนใจให้ท่านนั้นกลับใจใหม่อย่างสิ้นเชิงแล้วขอให้ท่านนั้น ขอการยกโทษจากพระเจ้าและขอให้ท่านเลิกยุ่งเกี่ยวข้องกับพิธีการเหล่านั้นไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม จงรักษาใจของท่านให้บริสุทธิ์ และระมัดระวังในสิ่งที่เรากำลังฟังอยู่ให้ดีๆเราไม่อาจจะเปิดรับคลื่นต่างๆ พร้อมกันในสองสถานีได้ฉันใด เราก็ไม่อาจจะมีเจ้านายสององค์สองเจ้าในเวลาพร้อมกันฉันนั้นในลูกาบทที่16ข้อ13เราอาจจะต้อง เลือกหาในการจะคบกับเพื่อน อาจจะต้องคบกับเพื่อนใหม่ หากเพื่อนอยู่รอบๆเรานั้นพยายามจะกรอกข้อมูลต่างๆให้กับเราเป็นสิ่งที่ขัด กับพระวจนะของพระเจ้า เราจะต้องเปลี่ยนช่องของสถานีของเราใหม่ ที่จะปรับจูนคลื่นของเราให้เข้า กับคลื่นของพระเจ้า จงเอาใจใส่ ถ้าสิ่งนั้นมันมีผลต่อการรับฟังของเรา ถ้าการพูดหรือบทสนทนานั้น มันนำพาไปซึ่ง สิ่งที่เป็นแง่ลบแง่ร้ายที่อยู่รอบๆตัวเรา เราจะต้องเปลี่ยนนิสัย ในการรับฟังคลื่นนั้นซะ ระวัง อย่าให้คลื่นลบหรือคำพูดแง่ลบ ออกมาจาก ปากของท่านด้วยการรับฟัง สิ่งที่เป็นแง่ลบต่างๆ พระเจ้าของพระเจ้า นะกล่าวเตือนเราเอาไว้นะคะพี่น้องในพระคัมภีร์ตลอดเวลาให้เราใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านั้นนะคะในเอเฟซัสบทที่5ข้อ3ถึง5พี่น้องลองไปใคร่ครวญดู อาจจะมีบางอย่างในชีวิตของท่าน ที่จำเป็นจะต้อง ละเลิก ตัดทิ้งมันไป แล้วก็รีบแขนงนั้นออกไป เพื่อท่านจะสามารถรับพระพรได้สักที ท่านอาจจะต้องใส่ใจในการพูดคุยกับตนเอง ซึ่งกำลังเกิดขึ้นแบบเงียบๆในใจของท่านในเวลานี้ การที่เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าได้นั้น เราจะต้องมีหูที่บริสุทธิ์ มีชีวิตที่บริสุทธิ์ซึ่งหมายถึง เราจะต้องมีความคิดที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า จงจดจ่ออยู่กับความจริง ของพระเจ้าที่ว่าพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับเราชีวิตของเราซึ่งเต็มไปด้วยพระพรมากมาย มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะมีพระพรของพระเจ้าไปพร้อมๆกับความปรารถนาของเนื้อหนัง ดังนั้นพระเจ้าจำเป็นจะต้องจัดการกับเรา เป็นรายบุคคล เพื่อให้เครื่องรับของเราสามารถ รับเสียงของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน เมื่อพระเจ้าทรงพูดกับเราเราต้องเชื่อฟังพระองค์ทันทีด้วยความยำเกรงและด้วยการถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์ พระเจ้าประสงค์จะสร้างความบริสุทธิ์ขึ้นมาภายในเรานะคะ พระเจ้าปรารถนา ที่จะประทานบำเหน็จแก่เราอย่างเปิดเผย หากเราเชื่อฟังพระองค์ในที่ที่ลี้ลับภายในมิติแห่งจิตใจของเราในมัทธิวบทที่6เราจะต้องไม่ต่อสู้กับพระเจ้าแต่ให้พระเจ้าทรงครอบครองชีวิตของเราอย่างเต็มที่ หากเรา ทรงให้พระองค์นำพาชีวิตของเราชี้ทางของเรา เราจะต้องไม่พลาดหรือรู้สึกสำนึกเสียใจเพราะแผนการของพระเจ้าเลยเพราะถ้าเรายังขืนต่อต้านพระองค์อยู่เรื่อยไป เราจะเป็นทุกข์ตลอดเวลากับวันคืนที่เหลืออยู่ เพราะตัวตนภายในของเราเรารู้ดีว่าเราพลาดจากสิ่งที่ดีที่สุดด้วยการปล่อยให้หูของเรานั้น เป็นมลทินจากการรับฟังสิ่งที่เป็นแง่ลบแง่ร้ายและพูดจาคำพูดแง่ลบแง่ร้ายออกมาพี่น้องคะ อย่าลืมนะคะพระเจ้า ทรงเห็นทุกอย่าง พระเจ้าได้ยิน ทุกบทสนทนาของเรา และพระเจ้าคาดหวังให้เราได้ยินสิ่งที่ถูกต้อง และพูดสิ่งที่ถูกต้องค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ให้ปีนี้เป็นปีแห่งพระพร อะไรก็ตามที่ถ่วงท่านอยู่ ขอท่านตัดมันทิ้งไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ